อย่าปล่อยให้การนอนหลับเป็นเพียงเรื่องรองในชีวิตที่วุ่นวายนี้ เพราะมันอาจเป็นตัวชี้ชะตาสุขภาพของคุณในระยะยาว แต่นี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้าม การนอนที่ดีไม่ใช่แค่การปิดตา แต่เป็นการฟื้นฟูร่างกายและสมองอย่างลึกซึ้ง ซึ่งนำไปสู่การมีชีวิตที่ยืนยาวและแข็งแรงทั้งกายและใจนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับ Sleep Score จาก Apple Watch ที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับการนอนหลับอย่างสิ้นเชิง และเราจะพาไปสำรวจกันว่ามันทำงานอย่างไรรวมถึงเคล็ดลับเพื่อให้คุณนอนดีขึ้นจริงๆในยุคที่ชีวิตหมุนติ้วเร็วขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนจำนวนมากมักละเลยความสำคัญของการนอนหลับทั้งที่จริงๆ แล้วการนอนเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเองสมองจัดเก็บและประมวลข้อมูลใหม่ๆ และช่วยให้พลังชีวิตฟื้นคืนการนอนที่มีคุณภาพจึงเป็นปัจจัยหลักที่ส่งเสริมสุขภาพที่ยั่งยืน longevity ซึ่งหมายถึงการมีชีวิตที่แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจในระยะยาวไม่ใช่แค่ปีสองปีแต่ตลอดชีวิตที่เหลือ ปัจจุบันมีอุปกรณ์สวมใส่ Wearable Devices มากมายที่ช่วยให้เราเข้าใจการนอนของตัวเองมากขึ้นและ Apple ก็ได้ก้าวต่อไปอีกขั้นด้วยฟีเจอร์ Sleep Score ซึ่งเป็นเครื่องมือที่แสดงภาพรวมของคุณภาพการนอนในแต่ละคืนได้ชัดเจน โดยใช้ Apple Watch ในการตรวจจับข้อมูลแบบเรียลไทม์นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดา แต่เป็นข้อมูลที่ช่วยให้คุณเห็นว่าคุณนอนดีแค่ไหนและปรับปรุงได้อย่างไรเพื่อให้เข้าใจเบื้องหลังการพัฒนาฟีเจอร์นี้อย่างลึกซึ้งขึ้นเราได้มีโอกาสสนทนากับดรแมตต์ เบียงคีนักวิจัยด้านสุขภาพจากทีม Health Technology ของ Apple และยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยาและเวชศาสตร์การนอน บอร์ด Certified Neurologist Sleep Medicine Specialist ซึ่งมีส่วนสำคัญในการออกแบบและตรวจสอบความถูกต้องของทุกฟีเจอร์เกี่ยวกับการนอนบน Apple Watch นี่คือบทสัมภาษณ์พิเศษที่หมอได้แบ่งปันกับ The Standard Life คุณคิดว่านี่เป็นจุดที่หลายคนอาจไม่เห็นด้วยหรือไม่ แต่ก่อนอื่นมาฟังเหตุผลที่ Apple เลือกให้การนอนหลับเป็นหัวข้อสุขภาพที่สำคัญที่สุดสักหน่อย Apple มุ่งมั่นที่จะพลิกมุมมองของผู้คนต่อสุขภาพ โดยช่วยให้ทุกคนติดตามดูแลและเข้าใจสุขภาพตัวเองได้ง่ายขึ้นผ่านฟีเจอร์ที่เป็นมิตรและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน เพราะการนอนหลับส่งผลต่อสุขภาพกายและจิตใจอย่างมหาศาล แต่ผู้คนจำนวนมากกลับนอนไม่เพียงพอในยุคสมัยนี้ เพื่อช่วยให้ผู้ใช้บรรลุเป้าหมายการนอนที่ดีขึ้นเราได้พัฒนาฟีเจอร์ต่างๆ เช่นโหมดพักผ่อน Wind Down ที่เตรียมตัวก่อนนอนโฟกัสการนอน Sleep Focus ที่ลดสิ่งรบกวนและการติดตามการนอน Sleep Tracking ที่บันทึกข้อมูลและล่าสุดคือ Sleep Score ที่ น่ะเพิ่มความเรียบง่ายไม่ซับซ้อนเข้าไปเพื่อให้ผู้ใช้เห็นภาพรวมคุณภาพการนอนในแต่ละคืนได้ดีขึ้นพร้อมใช้ข้อมูลนั้นปรับพฤติกรรมเพื่อนอนฟื้นฟูร่างกายได้ดียิ่งขึ้น และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจสงสัย Sleep Score คำนวณมาจากอะไรและเราอ่านค่าคะแนนนี้อย่างไร Sleep Score จะวิเคราะห์จาก สาม ปัจจัยหลักได้แก่ระยะเวลาการนอน Sleep Duration ความสม่ำเสมอของเวลาเข้านอน Bedtime Consistency และการถูกขัดจังหวะระหว่างนอน Interruptions ระบบนี้ถูกออกแบบให้โปร่งใสและเข้าใจง่ายโดยคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนแบ่งออกเป็นระยะเวลาการนอนคิดเป็น ห้าสิบ คะแนน แบ่งย่อยเป็น สี่สิบ คะแนนสำหรับชั่วโมงการนอนทั้งหมด และ สิบ คะแนนสำหรับช่วงหลับลึกและเรมที่เพียงพอตามแนะนำ ความสม่ำเสมอของเวลาเข้านอนคิดเป็น สามสิบ คะแนน และการถูกขัดจังหวะระหว่างนอนคิดเป็น ยี่สิบ คะแนน พิจารณาจากจำนวนครั้งและระยะ เวลาที่ถูกตื่น สำหรับการพัฒนา Sleep Score เราใช้อ้างอิงจากคำแนะนำขององค์กรทางการแพทย์ชั้นนำเช่น American Academy of Sleep Medicine National Sleep Foundation และ World Sleep Society เพื่อให้แน่ใจว่ามันเป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์ แต่ส่วนนี้ที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดข้อถกเถียงคือ เบื้องหลัง Sleep Score มีความหมายอะไร ฟีเจอร์นี้พยายามทำให้การนอนหลับกลายเป็นเกมหรือเปล่า และนี่อาจเป็นจุดที่หลายคนเห็นต่าง จุดมุ่งหมายของ Sleep Score คือการช่วยให้ผู้ใช้สามารถนอนหลับได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นการนอนให้เพียงพอมีเวลาเข้านอนที่สม่ำเสมอและลดสิ่งรบกวนระหว่างนอน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นหลักการสำคัญที่สถาบันทางการแพทย์ระดับโลกแนะนำสำหรับสุขภาพการนอนเรามุ่งเน้นความโปร่งใสและเกณฑ์ที่เป็นกลางตามข้อมูลวิจัยทางการแพทย์ เพื่อให้ผู้ใช้เข้าใจคะแนนตัวเองง่าย และรู้ว่าควรปรับปรุงด้านไหนก่อนเช่นถ้าคุณมักนอนน้อยก็ควรพยายามนอนนานขึ้นหรือถ้าถูกตื่นบ่อยก็ต้องแก้ปัญหาสิ่งรบกวน Apple Watch Ultra สาม ดังนั้นเมื่อมองการเปลี่ยนแปลงของ Sleep Score ในแต่ละวันเทียบกับแนวโน้มระยะยาวควรทำอย่างไร คะแนน Sleep Score ของแต่ละคนอาจผันผวนได้ในแต่ละวันตัวอย่างเช่นวันหนึ่งอาจนอนดึกเพราะชมภาพยนตร์กับครอบครัวหรือวันอื่นอาจตื่นเช้าเพื่อเดินทางซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตปกติที่ไม่ควรกังวลจนเกินไป เป้าหมายของ Sleep Score คือการให้กรอบการประเมินที่อิงหลักฐานวิทยาศาสตร์เพื่อช่วยให้ผู้ใช้เข้าใจการนอนในแต่ละคืนและปรับปรุงได้ในระยะยาวข้อมูลทั้งรายวันและแนวโน้มระยะยาวสามารถดูได้ง่ายในแอปสุขภาพ Health App เพื่อสนับสนุนการดูแลสุขภาพการนอนของคุณอย่างต่อเนื่อง และนี่คือเคล็ดลับสำคัญ มีวิธีปฏิบัติอะไรบ้างที่ผู้ใช้ Apple Watch สามารถทำเพื่อปรับปรุง Sleep Score ของตัวเอง จากหลักฐานทางการแพทย์การนอนอย่างน้อย เจ็ด ชั่วโมงต่อคืน และการเข้านอนในเวลาใกล้เคียงกันทุกวันเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งเสริมคุณภาพการนอนหากคะแนนลดลงเพราะการถูกขัดจังหวะคุณสามารถปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมเช่นเปิดโหมดโฟกัสการนอน Sleep Focus เพื่อปิดแจ้งเตือนก่อนนอนทำให้ห้องเงียบมืดและอุณหภูมิสบายรวมถึงหลีกเลี่ยงหน้าจอก่อนนอนนอกจากนี้ลองสังเกตกิจกรรมกลางวันที่อาจกระทบเช่นการดื่มแอลกอฮอล์หรือคาเฟอีนซึ่งอาจทำให้นอนไม่หลับสนิทคล้ายกับว่าถ้าคุณดื่มกาแฟตอนบ่ายก็อาจทำให้คะแนนลดลงในคืนนั้น Apple Watch Ultra สาม ตอนนี้มาดูกันว่า Apple Watch รุ่นไหนบ้างที่รองรับฟีเจอร์ Sleep Score ฟีเจอร์ Sleep Score ทำงานได้กับ Apple Watch ทุกรุ่นที่รองรับ watchOS ยี่สิบหก โดยต้องจับคู่กับ iPhone สิบเอ็ด หรือรุ่นที่ใหม่กว่าที่ใช้ iOS ยี่สิบหก และสำคัญมาก อย่าลืมสวมใส่ Apple Watch ขณะนอนเพื่อให้ติดตามข้อมูลการนอนได้แม่นยำที่สุด สรุปแล้วการนอนที่ดีเริ่มจากการรู้จักตัวเอง อย่าลืมว่า Sleep Score ไม่ใช่เครื่องมือสำหรับแข่งขัน หรือเพื่อให้เราเครียดกับตัวเลขมากเกินไปแต่เป็นเพื่อให้เราเข้าใจคุณภาพการนอนในแต่ละคืนอย่างเป็นระบบและเห็นแนวโน้มที่ชัดเจนในระยะยาว เพราะท้ายที่สุด longevity เริ่มต้นจากพักผ่อนเพียงพอและความเข้าใจร่างกายของเราเพื่อสุขภาพชีวิตที่ยั่งยืน แต่ที่นี่คือจุดที่อาจจุดประกายความคิดเห็นที่แตกต่าง คุณคิดว่าการใช้เทคโนโลยีอย่าง Sleep Score ช่วยให้เรานอนดีขึ้นจริง ๆ หรืออาจทำให้เราเครียดกับความสมบูรณ์แบบมากเกินไป และถ้า Apple ทำให้การนอนเป็นเกม นิดหน่อยเพื่อกระตุ้นก็ดีหรือไม่ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย